การแบ่งงานของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้มอบหมายการทำงานให้กับผู้บริหารกระทรวง บูรณาการการทำงานทั้งหมด เพื่อให้งานลุล่วงสอดคล้องกัน และหนึ่งในภารกิจเร่งด่วน คือการตั้งศูนย์ปฏิบัติการกำกับดูแลคุณภาพและมาตรฐานข้าวไทย รับแจ้งปัญหาคุณภาพและการฟื้นฟูข้าวไทย เรียกคืนความเชื่อมั่น หลังเกิดกระแสโจมตีอย่างหนักจากโครงการรับจำนำข้าว ทั้งปัญหาข้าวเน่า ข้าวมีสารปนเปื้อน รวมไปถึงการทุจริตในโครงการ วิธีการฝังชิปและนำระบบไอทีมาใช้ในการตรวจสอบการดำเนินโครงการรับจำนำข้าว เป็นอีกแนวทางเพื่อสร้างความโปร่งใส ป้องกันการทุจริต วางมาตรการลงโทษอย่างจริงจัง ถือเป็นอีกแนวทางควบคุมคุณภาพข้าวตั้งแต่ต้นทาง
เรื่อง ไอ ที เนี่ยระบบ ออนไลน์นะครับ real time นะฮะของการจำนำพืชผลการเกษตร อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำให้ทุกจุดของการของของกิจกรรมเนี่ยได้รับการบันทึกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้โปร่งใสนะครับ อันนี้จะช่วยได้เยอะเรื่อง ซี ซี ที วี ตามตามโกดังต่างๆ ตาม โรงสีนะครับ จะต้องมีนะครับ เรื่อง อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่จะไปคุมเป็นกระสอบเลยนะครับ ว่านับจำนวนได้เลยด้วยอุปกรณ์นี้
ขณะที่นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่รับผิดชอบดูแลเรื่องข้าวโดยตรง มอบหมายให้กรมการค้าภายใน กรมการค้าต่างประเทศ วางแนวทางการทำงานใหม่ เน้นตรวจสอบคุณภาพข้าวไทยให้ได้มาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นแก่ผู้บริโภคให้ได้
เราจะสร้างระบบขึ้น เพื่อที่จะรับแจ้ง เรื่องคุณภาพมาตรฐานข้าว คือถ้าใครมีปัญหาแทนที่จะไปปล่อยข่าวลงอินเทอร์เน็ตไปหาสื่อ ก็ให้มาแจ้งที่ศูนย์นี้นะครับ ศูนย์นี้ก็จะ มีลักษณะคล้ายๆกับศูนย์ ฮอตไลน์ของเราศูนย์หนึ่งห้าหกเก้าเนี่ยที่ติดตาม ปัญหาความเดือดร้อน แต่อันนี้มุ่งไปที่เรื่องคุณภาพมาตรฐานข้าว เป็นหลัก
การเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวทำให้รัฐบาลต้องปรับแนวทางการทำงาน ให้รัดกุมรอบคอบโปร่งใส ลดข้อกังขาต่างๆ รวมถึงเร่งฟื้นความเชื่อมั่นในคุณภาพข้าวไทย ที่ยังเป็นที่หนึ่งไม่แพ้ชาติใดในโลก และความปลอดภัย ถือเป็นสิ่งสำคัญต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ จารุวรรณ เอี่ยมยิ่งพานิช NBT News Focus